สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้ง ในการปั่นหมักฟาง ที่แปลงนาอีกแปลงหนึ่งครับเพื่อนๆยังไม่หมดครับ ก็แปลงนี้ก็จะแตกต่างจากแปลงที่แล้วที่เพื่อนๆเห็นที่ผมปั่นหมักฟางข้าวหอมมะลิ105ไม่ใช่สิ คือข้าวจัสมินเนาะ ก็ตอฟางก็ค่อนข้างจะแข็งนิดนึงครับ ก็ใช้เวลาโดยเฉลี่ยเบ็ดเสร็จเป็นตัวเลขกลมๆก็15 วัน แต่มาแปลงนี้ก็ ปั่นมักทิ้งไว้ครับเพื่อนๆเงื่อนไขต่างกับแปลงก่อนคือแปลงนี้จะรอให้ วัชพืชหรือว่าหญ้าแล้วก็เมล็ดข้าวพื้นแล้วก็ข้าววัชพืชขึ้น ครับ ก็ จากในคลิปวิดีโอมันจะเป็นการย่อแล้วก็รวบรัดตัดตอนจากระยะเวลาทั้งหมด นะครับโดยรวมเป็น2 process งานก็คือในรอบแรกต้นคลิปเพื่อนๆจะเห็นว่า ผมทำการปั่นหมักฟางไปนะครับและ รอบ ที่2ก็คือ หลังจากปั่นรอบแรกไปแล้ว15 วัน ต้นข้าว วัชพืชข้าวพื้นแล้วก็ หญ้าครับก็ขึ้นมาอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละครับแล้วก็ฟางส่วนที่มันแช่น้ำแล้วก็ถูกความชื้นด้านใต้ก็จะมีเชื้อจุลินทรีย์ นะครับ ขึ้น กระจายตัวนะครับมา ย่อยสลายฟางส่วนใต้ ก็ รอบนี้ก็จะปั่นลมครับเพื่อนๆที่พาเพื่อนๆมาดูคลิปวิดีโอ ส่วนนี้ที่มันแตกต่างจากคลิปเดิมก็คือว่า จากที่ผมปั่นหมักฟางไปแล้วรอบแรกตอนนี้ก็จะมาล้มตอครับล้มตอข้าว วัชพืชแล้วก็หญ้าครับที่เพื่อนๆเห็นเขียวกุนๆนี่แหละครับ เพื่อนๆจำคลิปวิดีโอก่อนที่ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องของการให้เวลากับวัชพืชมันขึ้นบ้างไหมครับ การไม่ทำนาโดยล่นระยะเวลาแบบรวดรัดตัดตอนเกินไปครับ มันก็จะทำให้เราไม่ค่อยจะประสบกับปัญหาเรื่องของวัชพืชดื้อยาครับแล้วก็เรื่องของจำนวนของ หญ้านะครับแล้วก็วัชพืชที่มันเยอะเกินไป จนมันทำให้ผลผลิต ข้าวเรานะมันตกต่ำ ทีนี้ ภายใต้เงื่อนไขนี้ก็จะมีวิธีการในลักษณะที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละครับก็คือผมจะใช้วิธีการล่อ2รอบ รอบที่1ก็คือปั่นเอาฟางลงครับเพื่อนๆฟัน แต่ว่ามันมีข้อแม้อยู่นิดนึงครับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆหลายๆคนจะใช้แนวทางอย่างที่ผมทำอยู่นะ เงื่อนไขก็มีอยู่ว่า ในรอบแรกอย่ารีบไปยดจุลินทรีย์ย่อยสลายฟางครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว นามันจะโหลมมากครับยิ่งรถแทรกเตอร์ใครที่ มีล้อฝากหรือว่าใบพายที่ช่วยทุ่นแรงรถหรือว่าลดการฟรีของล้อ มันก็จะมีปัญหาเรื่องของเครื่องยนต์กินสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ มันก็จะทำให้ไม่ได้ค่อยได้งานนะรถมันลื่นนะ เพราะว่าดินมันคลายตัวครับมันจะทำให้รถ พุ่งตัวไม่ได้นะแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องของการติดลมของรถ ดังนั้นข้อนี้ก็ต้องพึงระวังไว้ด้วยครับเพื่อนๆนะพึงระวังไว้ด้วย ก็โดยหลักของผมก็จะใช้วิธีการ ปั่นฟางลงไปแล้วรอบแรกนะครับแล้วก็ปล่อยนะครับโดยที่ปล่อยน้ำเลยครับคือผมก็ไม่ได้กักน้ำไว้นะแต่ก็ด้วยความถี่ของน้ำฝนมันเยอะเกินไปน้ำที่เพื่อนๆเห็นในคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้เป็นน้ำที่สูบเข้านะครับแต่มันเป็นน้ำฝน นะน้ำฝนที่ตกลงมามันก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ครับ จริงๆแล้วในรอบแรกที่ผมปั่นฟางลงน่ะคือ ไม่มีน้ำครับเพื่อนๆพอมันจะมีน้ำเฉพาะหล่อพื้นที่เวลาเราปั่นไม่ให้มันไอ้ดินมันติดฟันโรตารี่แค่นั้นเอง แค่ให้ มันช่วยให้ โรตารี่มันสลัดดินหลุดจากฟันแค่นั้นเองครับที่มีน้ำนะ ก็ เวลาปั่นก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนั่นแหละครับ นะ เวลาปั่นก็ไม่ได้รีบครับใครจะบูลลี่หรือจะดราม่าอะไรก็แล้วแต่ท่านเลยครับนะ ถ้า จะติงหรือว่าจะอะไรยังไงก็แล้วแต่เลยตามสบายเลยครับ ก็เราก็ถนัดของเราแบบนี้นะครับแล้วเราก็ชินกับวิธีการของเราแบบนี้นะครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่มีแนวทางหรือมีวิธีการที่แตกต่างจากเราไปก็นั่นก็แล้วแต่ท่านเลยครับ เนาะ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันทำผิดหรือทำถูกหรอกครับเพื่อนๆมันประเด็นมันอยู่ที่ว่า ทำแล้วมันเกิดประโยชน์แล้วทำแล้วมันเกิดผลดีกับทุกคนนะครับที่คิดจะทำแบบนี้ อันนั้นคือสาระสำคัญมากกว่าครับ เนาะเพราะว่าเป้าหมายของเราทุกคนที่ถกเถียงกันก็เพื่อสิ่งที่มันดีที่สุดสำหรับชีวิตนะครับ ดังนั้นก็นี่ก็เป็น อีกหนึ่งแนวทาง นะครับที่จะให้เพื่อนๆเห็น นะโดยหลักว่าถ้าปั้นมักอย่างนี้แล้วจะทำยังไงต่อนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆถ้าหากว่าเป็นช่วงแล้งนะครับ ไม่ต้องแข่งกับเวลาอะไรมากเกินไปผม จะล่อ2รอบครับคือจากปั่นลงไปรอบนี้แล้วใช่ไหมเพื่อนๆคือผมจะตีเทือกครับตีเทือกนะก็คือ คำว่าตีเทือกในที่นี้หมายความว่า คือถ้าปั่นแบบเนียบๆฝีมือหน่อยก็จริงๆก็ไม่ต้องอะไรมากหรอกครับเพื่อนๆรีดเลยครับ ใช้กล่องลงรีดเลยครับรีดให้เรียบเลยเสร็จแล้วชักร่องเหมือนหว่านแล้วครับแต่ไม่หว่านครับปล่อยน้ำทิ้งให้แห้งนะครับ แล้วก็ปล่อยให้วัชพืชแล้วก็ข้าวดีดแล้วก็ หญ้าขึ้นอีกรอบนึงจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆระยะเวลาที่มันเหมาะสมก็จะน่าจะอยู่ประมาณ2สัปดาห์กับประมาณ2สัปดาห์2สัปดาห์เสร็จปุ๊บก็สูบน้ำเข้าแล้วก็ตีเทือกใหม่อีกรอบนึงก็ลงมือหว่านเลยครับทีนี้ปัญหาเรื่องข้าววัชพืชนะครับเรื่องของหญ้าที่มันดื้อแล้วมันดกเกินไปหายหมดเลยครับเพื่อนๆนะแต่ทีนี้ มันก็จะมีเงื่อนไขนะครับที่อยู่ภายใต้ การควบคุมหรือนอกเหนือการควบคุมเราอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของคันนาครับเพื่อนๆนะหัวคันนา ผมพูดเสมอครับเพื่อนๆหลายคลิปด้วยครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยครับ คันนาเนี่ยครับ มันจะต้องกักน้ำอยู่ คันนาที่มีนะครับนอกจากว่ามันเป็นเส้นแบ่งเขตแดนเราแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นที่กันน้ำนะครับ ให้มันอยู่ในนาเราให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นั่นคือเป้าหมาย หลักของคันนาครับแต่ถ้ามีคันนาแล้วไม่สามารถกักน้ำเก็บน้ำได้นานอันนี้ไม่ตอบโจทย์ครับเพื่อนๆนะมีเหมือนไม่มีจะมีเพื่ออะไรล่ะครับ เนาะดังนั้นก็ต้องคิดแก้ไขให้ดีก่อนครับ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะใช้แนวทางในเรื่องของการคุมเลนในเรื่องของการล่อวัชพืชในเรื่องของการล่อข้าวดีดในเรื่องของการหมักฟางตามแนวทางของผม แต่ ภายใต้ปัญหาคือน้ำไม่อยู่น้ำนะครับ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับเพื่อนๆนะไม่มีประโยชน์ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยครับ ดังนั้นก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องพื้นฐานให้ดีก่อนครับ พอไม่งั้นแล้วก็เดี๋ยวก็เพื่อนๆก็จะมาติงเราอีกว่าโอ้ฉันก็ใช้แนวทางแกแล้วมันก็ไม่เห็นมันได้ผลมันไม่เห็นมันได้เรื่องอะไรเลย บางทีก็ต้องคิดรอบๆด้านเนาะเพื่อนๆเนาะ เรื่องพวกนี้มันก็เป็นค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนิดนึงครับเราอย่าทำแบบเดิมอ่ะ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไงแบบเก่าๆทำแล้วมันแย่ลงแย่ลงเราก็ต้องแก้ค่อยๆแก้ให้มันดีขึ้นนะครับ แล้ว หลังจากที่ผมปั่นเสร็จอย่างนี้แล้วนะครับเพื่อนๆคือผมก็ไม่ได้ใช้รถเล็กนะครับผมก็ใช้รถแทรกเตอร์นี่แหละ ใส่จุลินทรีย์จาวปลวกครับแล้วก็วิ่งหยดนะครับโดยระยะห่างก็ประมาณ2วา2วา2วา นะครับวิ่งวนหยดนะครับโดยผมไม่ได้เจือจางครับเพื่อนๆผมก็ใช้ตักมาเท่าไรก็เท่านั้นนะครับ โดยเฉลี่ยที่ผมหยดก็30 ลิตรนี่มันจะได้ประมาณ10ไร่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่เปิดเบาเปิดแรงอีกนะครับ มันก็ หลายเงื่อนไขอีกเหมือนกันเนาะ แต่ก็ ไม่ต้องกลัวเปลืองหรอกครับเพื่อนๆเพราะว่าของเรามันใช้ต้นทุนแค่ไม่กี่บาทเองถ้าคิดเฉลี่ยแล้วดีกว่าซื้อ EM อีกครับ นะดีกว่าใช้ EM นะอันนี้ต้นทุน ถูกมากอะครับนะถูกมาก ดังนั้นก็ต้อง พิจารณาเนาะพิจารณาเอา นะ แล้วก็ทีนี้เพื่อนๆอาจจะมีคำถามต่ออีกว่าแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้ว หยดอย่างนี้แล้วแล้วอีกกี่วันเราถึงจะตีเทือกนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้เวลาจุลินทรีย์ทำงานสัก1สัปดาห์ก็คือ7วันนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นก็ผมก็จะเริ่มตีเทือกเลย ทีนี้ ลักษณะของดินเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้แล้วครับเพื่อนๆหลังจากที่จุลินทรีย์มันขยายตัวแล้วทำงานเต็มที่ก็ ดินมันจะ1คลายตัว2นิ่มนะครับนิ่ม3ฟางที่มันยังเป็นเสี้ยนมันยังเป็นเซลลูโลสที่แข็งๆอยู่ก็จะนิ่มจะอ่อนจะเละจะเน่าครับจะเปื่อย มันก็ทำให้การทำเทือกได้ง่ายแล้วก็ได้สวยครับ แล้วก็มันก็จะทำให้ลดปัญหาเรื่องของข้าวเมาตอได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้ข้าวเขียวตั้งแต่เล็ก นะแล้วก็ทำให้โครงสร้างดินดีนั่นเองสิ่งนี้ผมพูดมาเสมอครับเพื่อนๆเนาะอันนี้ก็เป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่อยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้เห็นกัน ในคลิปวิดีโอนี้